สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสูซอนอูลองซานเดอร์หายไปตั้งมือนึงทุกคนขายเครื่องบุญกินเจียงปีแรกป้าน้องอูกับตัวนี้นอนมือละสามสี่สัปโมงแบบนี้เป็นอาทิตย์ละทุกคนเพราะว่าเขาไปขายเครื่องบุญเจียงนี้มือนี้เป็นมือที่เขาไหลเ้าไปแต่วันที่สิบห้าเนาะสิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสาวสเอ็ดเจ็ดมือเราไปไปได้เจ็ดมือแล้วทุกคน อู้กับต้ยกับติ๊กกับมีนาข่าไปได้เจ็ดมือละต่เอารถก่อนเ๋ยวอันอู้ตื่นมาแต่สามโมงเนาะวานตื่นสี่โมงวันนี้ตื่นสามโมงเพราะว่าวันนี้ต้องไปเกี่ยมเครื่องขายนะทุกคนต้องไปเกี่ยมเครื่องขายน้องอู้เฮตน้ำเขาปุ้นไปขายเนาะเมื่อวานน้องอู้เฮดไปได้ขายดีเท่าว่ามีแต่คนมาถามทุกคนเมื่อวานน้องอู้เฮตไปเครื่องหม้อเนาะเครื่องหม้อแต่ว่ามันได้ขายดีทุกคน บ้านนี้น้ำมันิีมืดได้น้องอูคิดบอกน้องอูสิจังไดว่าจังได้ขายนำ้ำกระปุ้น,นี่เพราะว่าเขาปุนที่เขาซื้อมามันยังไหลแต่ว่าน้ำมันมืดะนะวันนี้น้องอูก็คิดบุรีมากะถามหาแต่เขาปุน,นอูลลอร,นอลลอร้องซานอูร้องซานอูก็เลยคิดเอาน้ำต้มเฟือมาใส่ทุกคนอูเอาน้ำต้มเฟอือมาใส่น้องอูก็ปรุงปรุงก็มันเซบเซบนะทุกคนแต่มันก็บบซิบเซบเท่าอันมันก็ซิบเซบเท่าอันตครั้งแรกที่เขาห็ดเนาะแล้วก็อัน ขายขายมืดอีกทุกคนป้าเมื่อวานขายเครื่องมอนแท้มวนว่าทุกคนกคน้องอุคเคยขายเครื่องงานบุญไปมีจักเทือกเป็นครั้งแรกที่ทน้องอุตัดสินใจไปไปครั้งนี้เป็นเพื่อไปหาประสบการณ์ทุกคนเพราะว่าอย่างเพราะว่าคันท่าเขาอยากไปอีกปีหน้ารลอว่าอันเดอเขาจังสิได้มีประสบการณ์นะะปีนี้ก็คือลงทุนไปหลายเองทุกคนลงทุนมืดไป พันายก็เลี่ยนท้าเป็นเงินอ่าตั้งประเทศเนาะถ้าเป็นเงิน,อนดลลนอลลร์เนาะเมื่อพันไปก็เลี่ยนถ้าเป็นเงินกีบก็น่าจะเมื่อประมาณสารไปล้านบรทุกคนน้องอูไปขายแก้วอยูบุญเจียงไปกับมีนาไปกับสาวคูติกเนาะเมื่อวานนี่ก็คือน้องอูตืน่นเต็มเมื่อวานน้องอูตืน่นเต็มสี่โมงเ้าไปขายเครื่องไปขายเครื่องเมดมือจนฮอตเก้าโมงแรงน้องอูคโคบสาวคูติกกับมีนากับเพราะว่าอาแบ่งเวียกกันทุกคนเขาต้องแบ่งเวียกกันสาวคูติกเงินจะหักกะเดึก ส่วนอูหันจะฮับกะเซาสินะเพราะว่าอูสิมาฮับกะโบไหวอูเนี่ยี่อูตื่นสามโมงตื่นสามโมงอูเห็น,น้ำขาขะปุ่นี่อย่างแล้วมันละอูสิไปตลาดนี่อูกำลังสเอาเครื่องไปตลาดแล้วอูก,ก็สิขึ้นไปหานเลยแล้วกลไปจัดเครื่องขายไปต้มน้ำเฟอร์ไปอันเดอร์ขายมืดลวหลังจากนั้นกะขายเครื่อง่อเลยทุกคนบบได้กับเ่ินเลยเด้อกะบบเห็นหน้าลูกหน้าเต้าเลยทุกคนอูนะ่ะมีแต่แม่จันเอาให้กะ คันโบมีแม่ี่อูอ้ต,ตายแด้แท้ทุกคนเน้นอย่างกับโบได้เลยแต่ว่าโชคดีที่มีแม่ช่วยนะทุกคนเนาะแล้วก็เมื่อวานนี้โชคดีมีแม่สาวคูติกไปช่วยแม่สาวคูติกไปล้างถ้วยให้ทุกคนดีแท้ดีว่าแม่สาวคูติกก็ได้แล้วก็เขาแม่น้องกุ๊กกิ๊กสาวปีสาวคูนอ่ะนาของน้องอูนะก็คือไปอุดหนุนไปซื้อเครื่องช่วยอันนั้นอันนี้ทุกอย่างเลยแบบโอ้ดีแงทุกคนอันแบบครอบครัวช่วยกันเอาเทาเอาว่าเนาะแบบ แล้ววันนี้พักน้องอู้บพอน้องอูปูกพักไปขายเครื่องเองน้องอูไดิซื้อเ้อทุกคนเด้อส่วนหหา่จะซื้อที่พักบบงพอกบงน้องอูให่บุทานเนาะกินเหมดเลี้ยวแล้ววันนี้ละ่ะมันใหญ่บุทานนะนล่วก็เลยว่าให้เพื่อนอันเอาไปอันไปซื้อเอาอยู่ตลาดเดี๋ยวซองเครื่องเบิรงก่อนนะออกมาเป็นอีกปูมาไปดิบก็เอสนเดี๋ยวจะเอาปูมาไปอีกเอาปูมาไปไว้ตำ อย่าง,ง,งเขาตอกเหลีมันตกเหียมยังไงซัไปขายมันมดมันมีอะไรมยนอูเอาไปขายมัน,ดม,นมดส่ตองตดาขอนะเครื่องเหลือยตามข้ปุ้นมอใหญ่ยังไว่าเดี๋ยวให้ตวยมาเอากันทุกคนเด้อ อันนี้นะ้องอูดเอาเครื่องไปคือการยังบูเมื่อวานนี้ได้ขายเครื่องได้ขายเครื่องได้เงินสิบลายล้านทุกคนเมื่อวานนี้ดีใจเอาเอาว่าน้องอูนะ้อ่ะเพราะว่าสมกับที่อู้น้องอู้สู้น้องอู้นอนสามสี่ทุม่มโมงทุกคนปิดเงินก่อนเพราะว่าต้องออกไปเ,เดี๋ยวปิดเงานก่อนทุกคนเด้อเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ตลาดน้องอ,อูดสิออกซื้อเครื่องอยู่ตลาด เนาะเขาไป้ไข่อะไมาไข่เนาะไข่นึ Indian, ่งนาะยัดเอาขนามันก็บริยากเลยีากุแดงนาหน่อยกล่ะตอง ครั้งแรกในชีวิตเห็นของกินขายแบบนี้เคยเห็นกล้าเชื่อเป็นประสบการณ์สุดๆเลยมาปีนาวนิบยญาน ุกคนลากแก่นแกนงานพักยาทีารู้ที่เดไม่เอาจางหรอกาลีฮะไม่เอาปมัติอะไรบนเรือดีกับุ๊กตับเรอตื่นยอะฝังเบาะนะ เรื่า,ายๆเลือดสามสิบพันเลยเขาเก็บเลือดหมูทุกมือมีเลือดหมัวทุกมือบขาหันแต่เจ้าก็จะเอาเมื่อเลือดหมูมีเรียกว่าเจ้าเลือดใกล้เป็นกอน้นอนนคือว่ามันมาปีนสิบดูบุคัลเขาเดี๋ยวเอาเลือดที่เขาขาย

นี่นะันสับผู้ตี้แค่คนเดียวนี่ชิรอดอยู่บ่ขันตื้นสวยวนี่ไม่ได้รอดเดอ้อขันตีตื้นสวยแล้วมาห้าตอนนี่แบ่รอดเนาะต้องแบบเ้าๆเลยขาอู้ตื้นสามโมงให้ทุกคนที่อู้ได้กินมาทุกคนเบิ่งเป็นอู้เฮ็ดเครื่องกย่างเร็วมดเอยเป็นตับพันไปนี่อ กาตัวเมื่อนแม่ป้าตอนตอนไอติ๊ชตอนพวกตัวโผลไปจนตื่นรับแทร้รับป่อขวามื่อยเมื่อแล้วเอื้ยกะเป็นป่อควักเขียเ๊ยมาเด็เขี๊ยไม่ให้น้ำเขาให้น่ะเอะเอไว้แล้วเอื้ยกะลางปลาขวปลาเด็กไวเมื่อล้ว แม่มาพิการณาหนึงรับีนัวรกอบโต๊ะกับนอนเฝ้าแล้วกับเฮ็ดนั้นหนึ่งระดับแม่ก็บอกว่โต๊ะมันอนเลยกับอาบน้ำกับลับเลยเป็นเฮ็ดนะเรียกล้อยเตรอยมร่องเหมือนกัร้อมจะสั้ราคาประมาณอเออครับบบเออครับของแบบนั้นเมื่อจะไปแวว เตะบอกกระไรเนอะเตะมานี่มันเป็นอันนี้แล้วค่ะผู้ไปตั้งกล่อยเนียบลอยนำข้าวปุ้นคนบางเดินเมื่อคืนบ่ได้กินข้าวเลยเมื่อวานกับบุได้กินข้าวเลยเมื่อวานนี้แล้วก็บบุย่าเขาเท่าทุกมือนี่มองไงนี่นำข้าวปุ้นบุญบานผู้ชายฮูกลงเฟซก่อนฮะเหต ะได้ประมาณ11ล้านนี่แหละเอื้อได้เท่าไหร่น้องเกือบตายวานนี้ดีแล้วน้องได้นะคะเอื้อเพราะน้องลงขึ้นไม่เมื่อทุกอันนะนทุกคนน้ำข้าวปุน้นุดยอดเลยคำามสิบทุกคนเซ่บส,สุดๆเอาน้ำไปเอามาได้แล้วอ่ะ พอดอกเยอะเดี๋ยวเฮาหมดแล้วอ่ะมีนาดอกแม่สิบุ๋นสิเรื่องหรออือยังบ่ยังทงนึงเออๆซบ่ฟ้าซื้อหมดกเนาะหมดแล้วจังซื้อมื้อนี้ออกตลาด7 0 0 0 0กแดงบ่มีอาไอ้ปูก็บ่อ่ะมื้อนี้ออกตลาดเงิน7 0 0 0 0าาเเ่งได้ มีนาสุดอย่งเต็มวอวอย่างไรอาบนามตัวยมักเห็ดมืดเห็ดเช้าสส้มฮะลงกะลงฮะเช้าวหนึ่งกะเฮ็ดคือเจ้าเฮ็ดนะ

เบนซี่หมูเ่อวาน่ะเมื่อวานนี้อายามันนานสุกเลเตัดไอ้หัว้างดูขนาออกแทงดขนขึ้นมาี่มดรอกำลังเติมป่า แซ่บอยู่ะแซ่บอยู่ต้องปรุงเพิ่มไนึงเนาะอจี้คือแล้วแ่น้ำตาลน้ำปลาแซ่บว่ามันตไอเจี้คือแล้วกูมากอันนึงเนาะรสชาตินาูว่ากูดกันดเรื่องเนะเาจองนะนี่ปซันจองกันไงตนใหญ่มันอยง่าย เอาเบี้ยงนี้งเอนในเขาะ้อาีนยางเบี้ยน้อมีที่ยังว่าเน้อนัการละค่าไรค่าค่ามัวทอามวยเค่าหนึ่งเราขาว่าส่วนหมอสอยเสรแจเมือกับวันที่อ่านเริมือเขาก็หามาจากมือนึ่งใ่ไมือกับม่ได้ขายดรเงินของสราญคันมาอาอนี่เาเม็นเล้งานเล้มจองเขาไวเดืนเือบนี้ เฮ้ยเ้าแมเจ้าปิญาเจ้าแต่ว่าทำทานั้นนเขาเคยนเขาก็ต้องน่าจะได้โอ้แต่เมืเดือนเจ้าถามเต็มเลยนี่้ำน้าเอ้ยยี่ีเลือกอันบัตรวะมาเข้ห้องน้ำนึ่งหนห้าบาท นำจ้าข้องฮะมันนี้ไปห้องน้ำก่อเออปัดห้องน้ำเออปัดอะไรนปัดึกซิบรุนแรงขนาดนีนี่แด้แล้วำจะาขอไมให้เนาะปัดใส้ปัด้ก็ป่าเขาคนนัทีกันไหมัไม่ห้องน้ำเลยนะมานนี้ตีมืออหไัเลย ก้น้ำหอดิน้ำมืดจงอทีเอามาส่งนี่กวจักขนาดจะมั่อกจักสีแต้งหน้ำมาเฮ็ดเด้อจักจีแต้งน้ำมาเฮ็ดเด้อพอต้องแต้งไม่ธรรมดาเฮ็ดเก้งเั้คือเมื่อวานนี่เันเจอบุยนีเจออันด้เจออันมิสแปร์นะอะ

ถ้าเป็นมือนี่แต่แต่ห้งซื้อมือนี่คือสีวิได้ขายอะไรห้องเดี๋ยเบิางคนไม่อยู่เดินจนัวน่ะเต็มมากว่าเบิ้งก่อนเด้อไปเบิ้งวันหนึ่งเด้อเต็มอันยังวันนี้เห่าไรอยู่แต่คนพ่อมีหลายโอ้ยแต่ต่อเท่าทุกคนไปเบิ้งก่อนบรรยากาศฮานแต่ละฮานปืนแต่เ้าได้ไปก็ได้เพราะว่าบุญประเพณีนับเป็นเจ้าเลยนะแม่น ขาเจ้ารอท้าตั้งแต่มือสวนงัวโดยเฉพาะนะเพราะมือสวนงัวสองมือจะเป็นมือที่แบบวัดดวงได้ขายเครื่องนะคันได้มือนี้ก็คือได้มือนี้เลยว้าววัดดวงกันไปเลยได้ขายก็คือได้ขายมือนี้สองมือนี่นะคันบอได้ขายก็คือลุกทึนแท้ได้ทุกคนขอหน้ากิน เบิ่งดูคนหลายเห็นแต่บว่วหลายทวา,านนี่บอกว่าหลายซ้ำๆกันนั่นแหละคนจนเต็มอ,อันนี้เป็นเดินโซนงัว,นวคนกำลังหลาย เอางูเอาเดียวมามาแต่เดกๆพณเลยตอนอู้มาขายเครื่องเอากัมาเลยลงมาทางนี้คนบบกระจายยื่นชิ้นดาวเป็นตอหมอขอกันก โยบ้าเม่เจอจดมาใครลงเยโยลีนจ่ออนเ่ตอเท่าอยู่ตัวกกรมการโอ้มีขันนี่เลมนี่ยโจอเียปหาซคุจ้ก่อนจมไปจะลชตัวลีจ่ตัวตัวเขตึงโยลีนอเสะยดโยจุ่ลอแค่เป๊โป้นี่หมอไปโยบ้าเมนๆใิ้จ่อเสียจีตอนโตแล้วบิหลงตเลย

เราต้าเรียหน้าจอว่าเตงูน่ยบ้านเนี้จเรยกวซิก่มนู้น้นู้นจุดตาจเยคจิาสัตสีก็สามารถดเราได้ป้ามั่วลูกค้าตเสาแทะคักอยู่ว่นวานนี่นะคักอยู่นาะคัดเป็นอันนี้จะข้ามือเนาะเบอี้ห้ามือเราหอเลย โอ้นนนเอนาะเอ้ยก็ไ่ได้กินเลยจนมาฮอดเดี๋ยวนี้เก็ไม่ได้กินแล้วก็บ,บ่ฮู้สึกยากอีใดยมังกรมองบ่ายากเน,ะน,นาะบ่มีคนแลอยู่พุ่นเพาก็มาพี่เมดเลยเนะาะหวัวงว่าเด้อมื้อนี้สิเป็นคือมื้อวานครับเป็นคือมื้อวานเอาไข่เดี <c oughs> เริ่มละเริ่มที่ซนกันแล้วทุกคนซิงขันรางวันกันเขาเลี้ยงหัวเลี้ยงดีดีเลเลี้ยงแบบตื่นเซามาพามันไปหญ้าออกกำลังกายแล้วก็เอาเอาหญ้าอันนี้มาให้มันกินเพื่อรอให้มันฮอดเทศกาลอันนี้แหละแล้วเขาก็ซีเอามาซนประมาณนี้ทุกคนบรรยากาศตอนเซา ตอนนี้ประมาณจักโมงอะกบุญญาใจประมาณเจ็ดโมงปดแปดโมงเลยตอนนี้เต็มเดินมาเลยเหน,นือก่อนมาอันนี้นี่ติก๊กนาะเตรนาะขอบุนเราทุกคนเนะขาปุ้ขอบุเพื่อที่เอาไป,ไปพอดีเขาจะสร้างทุกคนพอดีเขาจะสร้างกนันเลยว่าให้ขอบุนไปให้เขาใช้จักหัวใจเถอะ อย่างใหญ่อยู่ด้เนะอันนี้นี่เฮ็ก็เุ้นเขา่งแต่ว่าเขาจะสั่งอู่ฮู้ว่าอันน่ะทางใ่ง ขายอยู่ทุกคนแต่ละมือก็ได้เมื่อวานนี่ก็ได้ขายดีแท้ดีว่าแต่ว่าช่วงชิดได้ขายนี่ประมาณอันนั้นผู้หล่นทุกคนประมาณน่ะนะแต่เจ้าเบิ้งส่งงวนงัวแล้วเนาะตอนนี้เขาเจ้ายังเบิ้งส่งงวนงัวอยู่ประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะกต่ซื้อา่าชิดได้ขายก็น่าจะน่าจ,จ,จะเกี่ยวม,มืดอยู่ลูกค้ากับเขาเรื่อยๆคนน้องมีลูกค้าผู้นอ้องมีใหญ่โอ้กองโออะไรคือคือเสร็จไปหนึ่งนี่ซองนี่ต้องผมมีการตัดาษตองเ็จกับเสร็จ ก,กิก็มาชวยมนันนี้กระเป๋าเอ้มหน,หนาว่ะแ่ที่บอกจักงนี่ปลกปลาทูกินมมีคนสั่งจากสิบคนเนาะสั่งใสถุงวันี้ไเอาเอาปีป่ะไอลิปออสีเอานอนเนปีละเขบคุณดี น่าจะเขาพุ่นดี่นนป,ปีนขอ,อนอนก้อนอีกจากมือหนึ่งเนะงงาะม,มีแต่แลีแล้ยวก็ไปทรงเราเลยชีซื้ออยู่เต่ว่านไว้อีกสองปีก่อนว่อไหนกับชีซื้อชีซื้ออยู่ปุซื้อจะคะือปีหน้านะ่ะพัฒนาด้วยคันสิเหตุด้วยต้องมีสุดกันเพื่อนคืนนอเขาเป็นยังเอาลูปปอาาอก,ลกอ่ะอ่า ต้นต yeah. wow. ้นานเอาลูกเลยเพราะว่าปีนาจริงแกซีงเอาอุสานะซื้อเครื่องมกลหลก็ต้องมีปีนาแล้ว่ากัเติกนเง่ามืดเลยเนาะบไดเวียกอื่นเลยเนาะได้แต่เวียกเดียวนี่เนาะพาุฟันพวนี้ละไทํีอยางสิบได้อดว กีดอย่างเียใหลายก็ยุเจ๊ไหนนี่เจ๊ไหนติ๊กปีนามีนาที่อําลาองการวงการเนี่มงสถานการณ์นะทุกคนเนาะท่านบ่ามันเป็นไปได้กะคักรบเนาะ

พี่เดซคนมาซอยพี่เดซ่คนมาซอยต่ว่าทั้งวนงัวหันกะเอารถเข่าเนี่เดจางเลยอูเอา่ังนำขายูงเงินนี่เข่าท้งหลังเลยเนาะจ้างเลยู้เอามื่อสามแสนขายเครื่องได้เ่อนไปออมือสามแสนุไหนจ้างไปนะกุเอาไปัอซิสวันนี้ จะของจะของซองก็ได้แต่ว่ามีลูกค้าอยู่ทุกคนคนเริ่มพยนต์ดิคนเริ่มพยอย์มาละเบิ้งมวลชนก็เริ่มเบื่อแล้วมันห้อนมันห้อนเริ่มเมื่อยแล้วก็เริ่มเข่าหานโอ้ยส่วนสีอาบน้ำแล้วไอ้บ้านนะครับว่าครูหนึ่งโซนแล้วนะคู่ที่สองต้องอาบน้ำไปท่าเลยแต่ยูนกคู่นั้นโซนแล้วแล้วเป็นจุ่งเข้าแล้วก็เป็นโซนต่อเลยอันนี้ล่ะโซเิธาน่ะจุบน้ำโซเิเล้วอันนี้ไอ้ลิฟตสั่งวะเจะกัน โอ้งโสสง่ไเจะอาขีรถมาเอาหน้าลุมเล้งเอานยางลงไปเฮอนี่แหละกินข้าว่ไดกินข้าวแต่เมื่อวานตอนสวยนะม่กี้กับว่าสวยเ่สาวมุามานสวยนองทนันก็มีคู่คกับไปกินข้าวนะทุกคนแต่ถือว่ามางานมื้อนี้ก็ค่อนข้างว่ามันก็เริ่มแบบเริ่มแบบโอเคอยู่นะทุกคนฮะไม่ยังกัน ปิ้งใช่ค่ไปบุก้าจบุหูม่เนียงกินบอขนาดอันนี้กินไดไยู่อันนี้จอทำบุกาหมบุก้ากนยังเ็คงไมได้กินี่ก็ไดยกินีแม่ก็ปิ้งซีนยู่อ่ะดแล้วก็ินอันนี้นะินเห่าอนีเาเ็เสีเ็นนตาแดงปิ้งล่าก็แก่เาเบิ้งอ่ะาเบงไม้บุก้าไกินีนั่นละมาถั่วนันี นะทุกคนเนาะเป็น right, okay, ังไนกับฝาทุกคนติดตามภาพชมตอนต่อไปเด้อติดตามพวกเข้าไปเรื่อยๆเนาะวงว่าสิเป็นยังไงสิลุกขึ้นหรือสิขาดขึ้นหรือว่าสินีหอย่างถ้าติดตามทุกคนเพราะว่าตอนนี้นีเมื่อวานนี้อาจจะได้คักเครื่องแต่ว่าเมื่อนี้นีขอเปิดกำไรซะแต่ว่าบงฮู้สิได้พอเท่าไรเนาะวงว่สิแบงกันได้พอเท่าไรไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน